ครับสวัสดีครับท่านผู้ติดตาม ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ ผมก็อยากจะมาพูดหรือจะมาแนะนำนะครับ ก็เห็นมีหลายคนพูดกันเยอะเลยนะครับสูตรปุ๋ย เร่งให้แตกกอนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมจะมารวมคลิปนี้ให้หมดเลยนะครับการที่ข้าวแตกกอนะครับ มันจะมีอยู่แต่แค่ปุ๋ยหรือนะครับ ให้อันนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำคัญเลยนะครับกับท่านผู้ชมนะครับ หลายคนออกมาพูดออกมาแนะนำกันนะครับสูตรปุ๋ย แตกกอดีเร่งแตกกอแตกกอดีนะครับเยอะนะครับอันนี้ก็ลองมาฟังมุมมอง ผมดูและคำแนะนำจากผมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ถ้าใส่ไม่บรรยะบรรยังเนี่ยนะครับปัญหาตามมาแน่นอนเลยนะครับการที่ข้าวแตกกอ เดี๋ยวผมมา จะมาให้ดูในวิดีโอนี้ให้ให้ให้ครบเลยนะครับการที่ทำให้ข้าวแตกกอมีอะไรมั่งนะครับ อืม ก็จะมาให้มาดูมาชมกันนะครับ ก็ เหมือนที่ผมเคยได้พูดและเคยได้ให้ดูไปหลายคลิปหลายวิดีโอแล้วนะครับ การที่ข้าวแตกกอนะครับ เนี่ยผมมาให้ดู กันก่อนนะครับนี่ นะครับ ไม่รู้ว่ากี่ต้นนะครับเนี่ยไม่รู้ว่ากี่ลำกี่โนนะครับนี่ นี่นะครับนี่ นะครับ แล้วผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับท่านผู้ชม ผมจะมาสรุปให้ฟังว่าการที่ข้าว จะแตกกอได้ นะครับ หนึ่ง นะครับ ลดเมล็ดพันธุ์นะครับ ลดเมล็ดพันธุ์ ก็หลายท่านหลายคนก็คงจะได้รู้ได้ดูไปละลดเมล็ดพันธุ์นะครับผมจะมาย้ำคลิปวิดีโอนี้อีกทีนึงสั้นๆนะครับ ควรใช้เมล็ดพันธุ์ อยู่ระหว่างสิบเจ็ดกิโลถึงยี่สิบกิโลต่อไร่นะครับ สอง นะครับ ท่านอย่าหว่านเมล็ดจุ่มเยอะมากเกินไป นะครับ อันนี้คลิปนี้ผมก็ได้บอกไปละแต่ผมเพิ่งมาพูดไปตอนที่ ที่ยังไม่นานมาเนี้ยนะครับมันมันมีผลนะครับ สาม นะครับ ท่านเอาน้ำใส่ อย่ากักเก็บน้ำไว้เยอะมากเกินไปนะครับ นี่คือสามประเด็นหลักๆนะครับคือทำ คือทำให้ข้าวแตกกอนะครับคำว่าปุ๋ยมีไหมมีนะครับ ปุ๋ยก็คือส่วนหนึ่งนะครับคือไปเพิ่มความเจริญเติบโตของเขานะครับ นี่นะครับผมมาให้ดูหลายๆมุมนะครับ หลายๆมุม นะครับนี่นะครับ ไม่รู้กี่หน่อเลยนะครับนี่ นะครับนี่ เนี่ยนะครับสิบกว่าหน่อเลยนะครับจะเป็นยี่สิบหน่อเลยมั้งครับ เนี่ยยี่สิบกีบเลยมั้งครับนี่ คือการข้าวแตกกอนะครับนี่ยิ่งกอนี้ยิ่งเหมือนยิ่งกอตะไคร้เลยนะครับนี่ นี่นะครับ อันเนี้ยนะครับ ท่านผู้ชมอย่าพึ่งอย่าพึ่งแต่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ ปุ๋ยเนี้ย คำว่าเร่งให้ข้าวแตกกอเนี่ยมีไหมมีมีส่วนผมก็บอกแล้วมีส่วนนะครับ แต่มันก็ต้องมี สามองค์ประกอบเหมือนที่ผมได้พูดมานี้นะครับเหมือนให้ผมได้พูดมานี่ ถ้า ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วนะครับ มันไม่สามารถแตกกอได้นะครับไม่สามารถแตกกอได้ อย่างหว่านเมล็ดจมนะพอเมล็ดเขาจมอยู่ล่างเยอะเขาก็ไม่แตกกอ นะครับ หว่าน ข้าวถี่เกินข้าวเขาก็ไม่แตกกอนะครับ อัดน้ำไว้เยอะเกินข้าวเขาเขาก็แตกกอไม่ได้นะครับอันนี้มันมันถึงต้องมีสามองค์ประกอบนะครับไม่ใช่อยู่แค่ปุ๋ยนะครับ อันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ถ้าท่านมัวแต่ใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับ สูตรปุ๋ยผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับปุ๋ยตรงไหนเร่งโต หรือ คือปุ๋ยสูตรไหนนะครับก็คือไนโตรเจนถ้าท่านผู้ชมไม่ใส่ไม่บรรยะบรรยังเนี่ยเอาแต่ปุ๋ยนะนะครับ ท่านผู้ชมเจอปัญหาแน่นอนนะครับ เนื่องเนื่องจาก กับที่ข้าวต้องเป็น โรคเป็นแมลงนะครับแต่ข่าวที่ผมได้ทราบมาก็ฤดูกาลนี้ปีนี้นะครับ เพี้ยเอ้ยโทษที หนอนม้วนใบลงนะครับหนอนม้วนใบลง หลายที่หลายทางเลยก็เห็นข่าวระบาดอยู่นะครับ อันนี้คือหลักการนะครับหลักการ ที่ทำให้ข้าวแตกกอท่านอย่าหลงนะครับผมบอกเลยว่าท่านอย่าหลงแต่ปุ๋ยนะครับท่านท่านหลงแต่ปุ๋ยเนี่ย ท่านผู้ชมเจอปัญหาแน่นอนผมบอกเลยว่าเจอปัญหาแน่นอนนะครับ อันนี้ ผมจะมา บอกกล่าวในคลิปวิดีโอนี้นะครับการ ที่จะให้ข้าวแตกกอนะครับ อย่าไปเร่งแต่ปุ๋ยนะครับถ้าเร่งปุ๋ยเนี่ยปัญหาเหมือนที่ผมได้พูด ไปเมื่อกี้ปัญหาเกิดแน่นอนนะครับปัญหาท่านเกิดแน่นอน แล้วท่านต้องแก้ปัญหาอย่างใหญ่เลยนะครับ ถ้าท่านเร่งเอาแต่ปุ๋ยเนี่ยนะครับโรคกับแมลงมารอ มารอท่านอยู่แล้วนะครับ มารอท่านอยู่แล้วอันนี้แน่นอนที่สุดเลยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ ก็คงประโยชน์ต่อกับท่านผู้ชม ไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับ